สวัสดีครับ คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ มาดูโหมด Parking กัน อันนี้เป็นกล้องติดรถยนต์ blueskysea นะครับ B โฟร์ เค เราจะเข้ามาตั้งในโหมดว่าให้เราบันทึกตอนจอดนะครับ จะมีทั้งหมด สาม โหมดนะครับ แต่เมนูจะมี สี่ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ กดเมนูด้านข้างนี้นะครับ หนึ่งครั้ง แล้วก็ไปที่ตัว P นะครับ Parking Parking ตัวนี้นะครับ เรากดมาจะมีทั้งหมด สี่ เมนูก็คือ Off Time Lapse Motion Detect แล้วก็ Event Trigger นะครับ เรามาดูทีละตัวกัน อันนี้คือโหมดที่หนึ่งนะ โหมด Time Lapse อันนี้ผมย้ายที่มาถ่ายในจุดที่พลุกพล่านนิดนึง อ่า Time Lapse ไม่มีอะไรครับ ง่ายๆเลยจะได้ภาพแบบนี้ อันนี้เป็นโหมดสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วพอเราดับเครื่องยนต์ กุญแจอยู่นี่นะครับ กล้องก็จะดับ แล้วไฟตรงนี้ก็จะติดนะครับ เป็นสีน้ำเงินติดขึ้นมาแบบนี้ วิวข้างนอกก็จะเป็นตลาดแบบนี้นะครับ ตลาดแบบนี้ วุ่นวายวุ่นวายหน่อย แล้วพอเรากลับมาสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วเรากลับไปดูภาพ Time Lapse นะครับ ก็จะได้แบบนี้ กด back กลับไปนะครับ แล้วก็กดไปภาพขณะจอดได้มาสามวิ จะได้ภาพเร็วๆแบบนี้ ในโหมด Time Lapse จะบันทึกเฉพาะกล้องหน้ากล้องหลังไม่บันทึกครับ และนี่คือภาพวิดีโอจากกล้อง ตัวที่สองนะครับ Motion Detect กดโอเค แล้วก็ back กลับไปที่หน้าจอหลักนะครับ เราดับเครื่อง อันนี้ผมดับเครื่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม กุญแจรถอยู่นี่นะครับ กล้องจะดับตัวเองนะครับ และคราวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีรถวิ่งผ่านข้างหน้านะครับ เดี๋ยวผมนี้ จะมีรถวิ่งผ่านข้างหน้าหนึ่งคัน ระบบ Motion Detect ก็จะทำงานนะครับ เห็นนะครับ พอรถวิ่งผ่านข้างหน้านะครับ กล้องจะมีไฟสีน้ำเงินกระพริบตรงนี้ ว่ากำลังบันทึกอยู่ เมื่อไรไม่มีการเคลื่อนไหวของด้านหน้าแล้ว กล้องจะหยุดบันทึกนะครับ พอด้านหน้านะครับ ไม่มีรถแล้ว นิ่งหมดแล้วนะครับ กล้องจะหยุดการทำงาน วิธีนี้ข้อดีของเขาก็คือไม่เปลืองเมมนะครับ จะ record เฉพาะช่วงที่มีอะไรก็ได้วิ่งไปวิ่งมานะครับ ในโหมดนี้ตัวกล้องจะทำงานอยู่ตลอดเวลา ในโหมด Motion Detect เซนเซอร์จะอ่านเฉพาะกล้องหน้านะครับ ว่ามีอะไรมาเคลื่อนไหวค่อยบันทึก กล้องหลังไม่อ่านนะครับ แต่ว่ากล้องจะบันทึกทั้งหน้าทั้งหลังพร้อมกัน แล้วเมื่อเราสตาร์ทเครื่องนะครับ กล้องก็จะออกจากโหมดบันทึกจอดกลับมาเป็นบันทึกหน้ารถปกติอัตโนมัติ ไม่ต้องกดปุ่มใดๆทั้งนั้นนะครับอ่ะก็จะมาในโหมด Record ปกติ อันนี้สุดท้ายนะครับ โหมด Event Trigger เราก็กดมาที่เมนูเหมือนเดิมนะครับ ไปที่ Parking จากของเดิมเป็น Motion Detect อยู่นะครับ เปลี่ยนมาเป็น Event Trigger แล้วกดโอเค แล้วคราวนี้กลับมาดู G Sensor ก่อนนะครับ G Sensor ก่อนว่าเปิดอยู่ในระดับไหน ในนี้นี้จะแนะนำนะครับ ถ้าบ้านเราอยู่ในจุดริมถนนให้ตั้งเป็น Low ถ้าอยู่ในจุดที่เงียบนะครับ บ้านไม่ค่อยสั่นไหวให้กดเป็น High นะครับในที่นี้ผมจะรีวิวผมกดเป็น High นะครับ ให้ G Sensor ทำงานแบบ Sensitive สูง แล้วก็กลับไปนะครับ Back กลับไป ผมดับเครื่องนี่คือกุญแจรถ กล้องก็จะดับลงไป ถ้ารถโดนชนนะครับ เดี๋ยวผมจะสมมุติว่าผมเอามือปัดกล้องนะครับ ตบกล้อง เพื่อเป็นแทนว่ารถโดนชนนะครับ อย่างนี้ จะสังเกตว่ากล้องจะมีการบันทึกขึ้นมา ให้เราเห็นอุบัติเหตุตอนที่รถสั่น แล้วก็จะหยุดบันทึกลงไปนะครับ ถ้ามีอีกครั้งหนึ่งก็จะบันทึกใหม่นะครับ อ่า อันนี้หยุดหยุดไฟล์หยุดแล้วนะครับ ผมจะตบอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะบันทึกนะครับ คราวนี้เรามาดูไฟล์กันนะครับ ผมจะสตาร์ทเครื่องเข้าสู่โหมดกล้อง ผมสตาร์ทเครื่องกล้องก็จะติดเข้าโหมดปกตินะครับ นี่เข้าโหมดปกติ ถ้าเรากด playback ปั๊บนะครับ คราวนี้เราก็ย้อนกลับไป ย้อนกลับไปนี่คือไฟล์ สังเกตว่าตรงกลางจะมีรูปกุญแจเราล็อกไว้นะครับ ไฟล์แรก record ไป ยี่สิบหก วินาที ไฟล์ที่สอง record ไป ยี่สิบเก้า วินาทีนะครับ คราวนี้มาดูในเมมกันบ้างนะครับ อันนี้เอาเมมมาเสียบกับ Windows ก็จะเจอโฟลเดอร์ Event นะครับที่อยู่ในเมม พอดับเบิลคลิกขึ้นมาจะเจอไฟล์อยู่ สอง ไฟล์นะครับ เป็นไฟล์ที่เคาะครั้งที่ หนึ่ง กับเคาะครั้งที่ สอง ไฟล์เคาะครั้งที่ หนึ่ง ชื่อว่า เจ็ดสิบเอ็ด เอ ไฟล์เคาะครั้งที่ สอง ชื่อว่า เจ็ดสิบสอง เอ นะครับ สังเกตว่าจะมีแค่กล้องหน้า กล้องหน้าคือกล้อง A นะครับ กล้อง B ไม่มี แล้วไฟล์จะถูกโยกมาอยู่ในโฟลเดอร์ Event นะครับ เรามาเปิดไฟล์ดูกันนะครับ ผมเปิดด้วยโปรแกรม เอ็ม พี ซี ตัวไฟล์นะครับก็มีแต่กล้องหน้าแล้วก็มีเสียงนะครับ แต่ผมปิดไว้ ช่วงจังหวะเคาะของไฟล์นี้นะครับ จะอยู่ที่ สิบ วิ แปลว่าจะ record มาก่อนหน้าแล้ว อ่ะ จะเป็นอย่างนี้ครับ ผม play ให้ดู ข้างหน้านะครับ อันนี้ยังยังไม่ได้เคาะนะครับ ก็คือไฟล์จะบันทึกตรงนี้ด้วย แล้วจังหวะเคาะอยู่ประมาณตรงนี้ครับ อ่ะ อยู่ตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นก็ record ยาวต่อไปนะครับ จะได้ไฟล์ประมาณนี้ อันนี้คือเคาะครั้งที่หนึ่ง ก็จะได้มาหนึ่งไฟล์ อันนี้ครั้งที่สองนะครับ อ่ะ มาเปิดดูกัน ได้ไฟล์ก่อนเคาะนะครับ แต่ระยะเวลาไม่เท่ากัน ก็จะได้ประมาณนี้ครับ อันนี้แล้วแต่กล้องประมวลผลนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ